ห้า เรื่องแปลกแต่น่าหลงใหล วัฒนธรรมญี่ปุ่นที่คุณอาจไม่เคยรู้
หนึ่ง โรงแรมแคปซูลสุดเล็กจนเหมือนตู้เก็บของ
ญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องพื้นที่จำกัด จึงมีโรงแรมแคปซูลที่เล็กจนบางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนนอนในตู้เก็บของ แต่แม้จะเล็กมาก ภายในก็ออกแบบให้มีทุกสิ่งที่จำเป็น
สอง มีคาเฟ่แรคคูน คาเฟ่นกฮูก และคาเฟ่งู ที่ญี่ปุ่นไม่ได้มีแค่คาเฟ่แมวหรือคาเฟ่สุนัขเท่านั้น แต่ยังมีคาเฟ่สุดแปลกอย่างคาเฟ่แรคคูน คาเฟ่นกฮูก และคาเฟ่งู ที่นี่คุณสามารถนั่งจิบกาแฟ ไปพร้อมกับเล่นหรือถ่ายรูปกับสัตว์สุด exotic เหล่านี้ได้แบบใกล้ชิด สาม เทศกาลปั้นหิมะยักษ์ที่ซัปโปโร
ในทุกฤดูหนาว เมืองซัปโปโรจะจัดงานซัปโปโร Snow Festival ที่มีการปั้นประติมากรรมหิมะขนาดยักษ์อลังการ เต็มไปด้วยรูปทรงหลากหลาย ทั้งตัวการ์ตูน ปราสาท หรือแม้แต่แลนด์มาร์คจากทั่วโลก
สี่ เทศกาลธงปลาคาร์ฟ โคอิโนบอริ Festival
ในวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปี ญี่ปุ่นจะจัดเทศกาลธงปลาคาร์ฟหรือโคยโนโบริ Festival เพื่อเฉลิมฉลองวันเด็กชาย ตามความเชื่อว่า ปลาคาร์ฟเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรง ความกล้าหาญและความสำเร็จ
ห้า พนักงานรถไฟ จะโค้งให้ขบวนรถไฟ ถ้าพูดถึงการบริการระดับเทพต้องยกให้ญี่ปุ่น เพราะแม้แต่พนักงานรถไฟยังมีธรรมเนียมโค้ง ให้ขบวนรถไฟทุกครั้งที่รถออกจากสถานี เป็นการแสดงความเคารพทั้งต่อผู้โดยสารและตัวรถไฟเอง
ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ